ทุกคนมาดูพี่อุกุกบินโดรนกันเถอะดเขียวเลยเนาะฮ้าอะไรเาเนี่ยโดนเลียวเนี่ยพี่การเจอยังมเจอนั่นน้วนะพี่กุกพี่กูที่กัีเนเห็นยังนคอมาิคะมาแว้วโ้พี่ถือกล้องอยู่พี่กูถือไว้ไงมาคุณแม่ช่วยเอง เออน,นๆๆๆ,ๆคนตอนนี้เ,เราเววสวยไ,ไหมไช่ไม่ยแย่เลยนีไ่ไงมาแล้ว,วปีนาทางก็ห่างนี่แล้วก็ตายคือไปซ่อมมานั่นเนี่ยห่างเลย,ยน่าสงสาร,รจริงๆตายแล้วโอ้ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องคุณแม่พี่กุ๊กๆด้วยนะคะ